หัวหน้าคุณเป็นคนอย่างไรโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์หลายคนบ่นนะครับว่าหัวหน้าเราเองเนี่ยเป็นคนไม่ดี เป็นคนขี้บ่นขี้จุกจิกทำงานก็ไม่เก่ง อะไรก็ไม่ดีเลย ไม่รับผิดชอบ ทุกสิ่งทุกอย่างโยนให้ลูกน้องทำอย่างเดียว แล้วถ้าคุณเป็นหัวหน้าครับ คุณจะทำได้ดีกว่านี้ไหมลองย้อนถามกับตัวเองนะครับ วันนี้ครับบทบาทหน้าที่ของหัวหน้าครับ คุณรู้หรือยังว่าจะต้องทำอะไร ต้องแบ่งก่อนนะครับคำว่าหัวกับคำว่าหน้า คนที่มีหน้าที่เป็นหัวเมื่อมีอะไรจะต้องเอาหน้าไปรับ นั่นนะครับคือบทบาทเบื้องต้นของหัวหน้าที่จะต้องมีความรับผิดชอบ เมื่อทำดีเกิดสิ่งที่ดีงามเกิดขึ้น จะต้องมอบผลประโยชน์สิทธิตรงนี้ให้กับลูกน้องให้กับทีมงาน เพื่อที่จะได้รับการยอมรับด้วยกัน แต่ถ้าเกิดข้อผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นนะครับ ตกอยู่ที่หัวหน้า คุณจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกอย่าง หัวหน้าที่ดีครับต้องเข้าใจธรรมชาติของลูกน้อง เพราะลูกน้องแต่ละคนนะครับมีความแตกต่างหลากหลายเรื่องความต้องการมาก ถ้าหัวหน้าเข้าใจลูกน้องง่าย เราเองก็จะทำงานและร่วมกันไปด้วยง่าย แต่ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจลูกน้อง เราเองครับต้องหาวิธีการสื่อสารด้วยวิธีการใดก็ได้ เพื่อให้ลูกหัวหน้าเนี่ยครับเข้าใจถึงสิ่งที่เราต้องการและสิ่งที่หัวหน้าผิดพลาด คุณสมบัติของหัวหน้าที่ดีครับจะต้องเดินหาลูกน้อง จะต้องเข้าหาง่าย และคุณสมบัติที่ดีของหัวหน้าครับ จะต้องเสียสละมาก่อนกับทีหลัง คุณสมบัติที่ดีของหัวหน้าครับ จะต้องจับถูกไม่จับผิด และคุณสมบัติที่ดีของหัวหน้าครับ จะต้องสั่งได้แล้วก็ทำได้ คุณสมบัติที่ดีของหัวหน้าจะต้องได้ใจลูกน้อง เมื่อคุณได้ใจลูกน้องนะครับ เขาจะทำงานให้คุณแบบทุ่มเททั้งชีวิตและจิตใจ โดยไม่คิดว่าจะต้องเหน็ดเหนื่อยหรือจะต้องเสียเวลาอะไรไป เขาจะทำให้คุณเต็มที่ และคนที่คุณสมบัติของหัวหน้า คุณจะต้องอยู่เคียงข้างลูกน้องเสมอ เมื่อเกิดปัญหาหรือเกิดอะไรขึ้น และเมื่อมาถึงตรงนี้ครับ วันนี้คุณพร้อมที่จะเป็นหัวหน้าหรือยัง พร้อมที่จะรับผิดชอบหรือยัง และพร้อมที่จะให้คนอื่นเนี่ยอยู่ภายใต้การดูแลของคุณหรือยัง ถ้าคุณพร้อมแล้ว คุณก็เป็นหัวหน้าได้ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ